มาต่อต่อต่อ เข้าไป ข้างในนั้นมีอะไรนะ ข้างหน้านี้ไม่รู้ว่ามีอะไรแล้วด้วย อ๋อ นี่ก็เป็นโบราณสถานเลยเหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเข้า คุณคือ
<laughs>
โอ
Uh,
้
Grandpa!
คุณปู่
wait.
เออเสียงนี้มัน
That sounds like...
เจ้าหนูนี่นา
Grandpa, what's wrong? Can't you see me?
เป็นยังไงบ้างครับตา ตาของปู่มองไม่เห็นเหรอ
It was the Empire.
โอ้ พวกจักรวรรดิ
Their troops attacked us
มัน มันมา
and undid the wind seal.
ปลดผนึกวายุ ออกนะ
I was lucky to be in the palace at the time.
ปู่อยู่ที่วิหาร
A bright flash took out my sight.
เลยโดน แค่ ตาเท่านั้นแต่ทุกคนน่ะ
But the others...
How terrible!
โหดร้าย
No! No!
ไม่นะ
Everyone must have gotten away safely.
ทุกคน ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
Let us hope.
ปู่ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
Uh, oh.
Grandpa!
คุณ ปู่
Hang in there!
คุณปู่
Listen closely, little one.
ฟังนะเจ้าหนู
We sprites are dependent on the power of mana.
พวกเราเหล่าพูด มีชีวิตอยู่คู่กับมานา
But humans are breaking the seals on the seeds.
พวกมนุษย์มันจะปลดผนึก
If they succeed,
ของ เมล็ด มานาเพื่อปลุกปีศาจร้ายในอดีตให้กลับมา
the beast of old will be released again. If mana disappears, we sprites
เมื่อมานาหายไป
will vanish right along with it.
พวก เราเราพูดจะ หายไป
You can't let that happen.
จากโลกนี้ด้วย
Okay. I'll protect Mana so that everyone can return to the village.
ผม ผมจะ ปกป้องมานา เองเพื่อให้ทุกคนกลับมาที่หมู่บ้านได้
Don't worry. I've got a couple underlings that can help.
ไม่ต้อง ห่วง นะ ผมน่ะมีพวกลูกน้องมือดีอยู่ด้วย
Um,
เออ
that's the spirit.
โอ้
If it weren't for my eyes,
ฝากด้วยนะ ถ้าตาของปู่ยังมองเห็นอยู่คงจะไม่ต้องผลักภาระให้เจ้า
I'd offer to help. All I can do is offer the services of my Sylphid,
ปู่จะมอบพลังของ พูดวายุ
the wind elemental.
ให้กับพวกเจ้า
Come, Sylphid.
พูดวายุจินเอ๋ยข้าขออัญเชิญเจ้า
You called, Master?
เรียกข้าหรือขอรับเจ้านาย
I'm entrusting you to these youngsters.
นับแต่นี้ไปเด็กพวกนี้
They're your new masters now.
คือนายของเจ้าฝากเจ้าด้วย
As you wish.
รับทราบขอรับเจ้านายข้าน้อยขอรับใช้ทุกท่าน ได้รับพลังของจินมาแล้ว
Use Analyzer to learn what elemental magic works on each crystal orb.
ถ้าเจ้า ใช้เวทมนต์ ตรวจจับ ก็จะรู้ได้ว่าต้องใช้เวทไหนกับลูกแก้วของแต่ละที่
Use your magic on the orb in this forest
เมื่อใช้เวทมนต์กับ ลูกแก้ว
to open a pathway to Matango.
ที่ป่า ตะวันตก ทางไปสู่อาณาจักรทังโก้จะเปิดออก
There, you must head north to the cave of the White Dragon.
ทางเหนือของอาณาจักรทังโก้จะมีถ้ำมังกรอยู่ ตำนานเล่าว่าที่นั่นมีมังกรสีขาวอาศัยอยู่
You need that legendary dragon's help
มังกรจะ ช่วยพาเจ้า
if you want to protect Mana.
ปกป้องมานาได้แน่นอน
Now go. Do not worry about me.
เอาละ
I'll be safe if I stay here in the palace.
ไป เถอะ ไม่ต้องห่วงปู่ ถ้าปู่อยู่ที่วิหารจะปลอดภัย
Everyone will be back soon, Grandpa.
คุณปู่ครับ
Me included.
ผมอ่ะจะกลับมาพร้อมกับทุกคน
If you get tired, come back here to rest at any time.
ถ้าพวกเจ้าเหนื่อยก็กลับมาที่นี่ได้
That's all I can do for you.
นะ ปู่น่ะจะรักษาให้
Here, let's get you patched up. Shall I save the game?
เอาละรักษาแล้วนะ จะ save ด้วยไหม save ครับ save ครับ <laughs> เดี๋ยวลืม save แล้ว
Take care.
เอ้าระวังตัวด้วยนะ หลานๆ อ่า ที่ต่อไปหมายถึงไอ้ลูกแก้วตรงนั้นใช่ไหม เอาเป็นว่าตัดจบก่อน